สวัสดีครับอยู่กับช่อง Gun Channel นะครับ วันนี้เรามาทำอะไรครับคุณยาย
น้ำพริกอ่อง
ส่วนผสมก็จะมีมะเขือเทศที่หั่นแล้วนะครับ
ครับซอยเรียบร้อยแล้วครับผม
หมู
หมูสับครับ
หมูสับมี นี่เป็นพริกแกง
พริกแกงจากเชียงราย
ครับ พริกแกงจากเชียงราย
อันนี้เป็น
น้ำมะขาม
น้ำมะขามเป็นน้ำตาล
ชูรส น้ำตาล
ชูรส
ครับ
มีเครื่องเคียง
อืม อืมไงผักที่
แตงกวา
ผักที่กินกับ
นี่นี่ดู
ผักที่กินกับน้ำพริกอ่อง
มีอะไรนะ
น้ำมันน้ำปลา
น้ำปลา แล้วก็มีเตาของเรา
ใช่นั่นไงกระทะไง
เออครับลูกเอากระทะไปเลย
นู่นนู่นข้างหลัง เอาเลยตั้งเลย
มา โอ้ยลื่นลื่น
ติดแล้วไฟติดดีแล้วตั้งเลยลูก
ลื่นลื่น
โอเค
มันตีหนูลื่น
มาน้องมาเอาน้องมาเอากล้องสิครับ
ครับ โอเคไม่ต้องมากเท่าไหร่
เอาเสร็จลูกบอลไปไกลๆเลย
มาแล้วจะเริ่มใส่พริกแกงกัน
ได้แล้วไง
พริกแกงก็จะเริ่มปอแปะปอแปะปอแปะเราก็จะเริ่มหนีพริกแกง
เย้พอได้อยู่บี้บี้ขยำ
เดี๋ยวยายยายทำให้ก่อน
พริกแกงอยู่ในห้องตู้เย็น
ครับ
กระเด็น
อืมหอมมาก
อืม
หอมอะไรหอมแก้มเด็กคนนี้หอมแก้มเด็กคนนี้เหรอ
หอมจังไงแค่นี้ก็กินกับข้าวได้แล้วมั้งเนี่ย
เอาปรุงรสได้เลยไม่ต้องใส่หมูเลยเหรอลูก
ไม่ต้องใส่เลยแค่ใส่มะเขือเทศใส่น้ำมะขามแล้วก็
เป็นน้ำซอสไปเลยเหรอซอสมะเขือเทศเหรอ
หอมมากเลย
คุณยายทำพริกแกงให้เป็นก็เลยต้อง
ซื้อเอา
ใครอยากใครอยากทำแบบคุณยายทำง่ายๆก็คือสั่งมาจากเชียงรายอย่างนี้
ใช่
จะได้ทำง่ายที่สุดไงเนาะไปเนาะ
ใช่
ถ้าทำพริกแกงเองก็จะยุ่งยากนะ
ใส่ทำแล้วกินอร่อยด้วย
ตอนนี้เริ่มได้กลิ่นไหม้ของกระทะแล้ว
ครับเอาไอ้นั้นมาลูกใส่หมูได้แล้วเอาหมูมาใส่
จะหมดเลยใช่ไหม
ครับไม่หมดเลยลูกไม่หมดหรอก
ไม่หมดหรอ
ครับ
ไปครึ่งถ้วยไม่ถึงครึ่งหรอเอามาเอาช้อนเนี่ยเอาช้อนประมาณ
ตกลูกเดี๋ยวมันจะหล่นลูก
อุ้ย
เอาไปให้ให้
นี่เหรอ
อีกเอาอีก
ก้อนนั้นนะก้อนนั้นเอาใส่ไปเลย
เนี่ย
มาใส่หน่อยนึง
เอาละ โอ้โหกลิ่นหอมมากกลิ่นมากเลย
ต้องคิดกัน
อืม
เอาน้ำใส่ไหม
เอาน้ำใส่หน่อย
พี่เจอน้ำไหมลูกน้ำไหมลูก
ยายเริ่ม ยายเริ่มจะไม่ไหวแล้ว
กลิ่นมันหอมมาลูก กลิ่นมันเข้าปากยายเลยนะ หอม หอมดีจังเลย
ใส่น้ำประมาณไหนครับ
เอาเลยใส่ไปก่อน อู้อีกอีกอีกลูกเอาละอืม
ทีนี้กลิ่นก็
ก็มะเขือเทศมาลูก
มาเกลือเทศ
มะเขือเทศมาเลย เอาใส่เลยหมดนั่นเลย อืม โอ้
พอดู
พอแล้วลูก
ส่วน กี่โมงแล้วครับ
เออ โอ้แค่นี้ก็จะ
อื
เลย
ม
รอให้มะเขือเทศต้องเอาน้ำใส่อีก
จ้ะ
น้ำอยู่ตรงโต๊ะหนูครับ
อือหือ
ให้เกิดเคี่ยวมะเขือเทศเลย
เราจะใส่ทุกอย่างลงไปเลย
อ่าพี่เจไปปรุงรสเลย
ปรุงรสก็จะมีน้ำตาล
น้ำมะขาม
ปรุงรส
เอาน้ำชูรสมาลูก
รสเท่าไหร่ครับ
อีกใส่อีก
อีกหน่อยครับ น้ำตาลนะ น้ำตาลลงไปสองก่อน
ช้อนครึ่ง ลองก่อน
มันแกงกะหรี่เลยอะ
นะ โอเค
น้ำตาล น้ำตาลเยอะ
แค่ใส่มะเขือเทศแค่นั้น
น้ำปลาเยอะ เยอะหน่อยหลายจุดหน่อย
เราจะมาดูว่าจะถึงกี่ทัพพี
เอาละ
ได้กลิ่นของน้ำปลา
ทีนี้ก็เคี่ยวมันให้มันงวด นี่นะนี่นะทำนี้
ยายตักโชว์กล้องเลย
ยังไม่สวย
สุกแล้ว
เอ๊ยยังอีกนานลูกเคี่ยวไป
โอเคปล่อยมันไว้เนาะ
ครับ โอ้ อืมปล่อยมันเลยมันดีแล้ว ดอกอะไรนะลูก
ดอกบานสวยงาม
ดอกนางคุ้ม ต้นนางคุ้มออกดอกสวยงามมากเนาะ ดอกทนนะอยู่นานนะ ทนนะ เนี่ยอันนี้นะ หอมไหมมีกลิ่นหอมไหมลูก
ไม่มีกลิ่นเลย
เหรอ แต่อันนี้
ส่วน ส่วนต้นนี้ก็ เนี่ยแม่
อืม
มีเถาออกมาเต็มเลย น่ะมีเถามาเต็มเลย
โอ้ สูงมากเลยเนาะ
แม่มีเถามาเต็มเลยอ่ะ
อืม ใช่ใช่เราสามารถไป
เนี่ยไอไออันเนี้ยแหละแม่ที่มันติดกำแพงเนี่ย
อันนี้เราสามารถไปขยายพันธุ์ต่อได้เลยนะเนี่ย อืม
นี่ครับยายก็ ใส่ส่วนผสมลับลงไป
เดี๋ยวเพิ่มอีก
ขอคนช่วยให้น่ากินหน่อย
อืม ปล่อยมันลูกปล่อยไว้ให้มันเดือด
กินมันก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่เลย
อืม
ไม่กินมันเหมือนเย็นตาโฟเส้นใหญ่
ไม่ใช่นะ
ใช่เลย
โอเคเนาะเราปล่อยมันทิ้งไว้เนาะ
จ้ะจ้ะปล่อยทิ้งเลย
นี่นะครับน้ำพริกอ่องของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ผัก
อืม
ผักครับ
ผักเยอะมาก
ผักเยอะมากเลย
แคบหมู
มีแคบหมูด้วย
แคบหมู
อืม อืม
เอาเลย
กินกันเลย
ปากสนั่นเลย
อืม ผักสลัด
<laughs> อืม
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 ก็ทำมันเมี่ยงไปเลยสิ
ก็ได้นะเอาข้าวใส่
ถ้ามีถ้ามีขนาดนี้แล้วก็ทำเป็นอันนี้ไปเลยก็ได้
คำจะใหญ่เกินไปเปล่า
ไม่เป็นไรเพราะว่าผักเราใหญ่ กินทีละคำก็ได้
อร่อยอ่ะ
อืม
การกินแบบใหม่ มิติใหม่ของการกิน อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
อืม
น้ำพริกอ่องอ่ะ
อร่อย
มิติใหม่ของการกินน้ำพริกอ่อง
เมี่ยงน้ำพริกอ่องแคบหมู
อร่อยมาก
เป็นกินกับผักสลัด
อืม
แคบหมูอร่อย เอ็นนี่แบบไป
เอาไว้ที่ฟุ้งฟิ้งมาก
ใส่เค้กค่ะ
อร่อยมาก
ลงกล้องแล้ว
อยากลองของใหม่บ้างอ่ะ
อืมลองได้เลยลูก
อืมหวานมาก อืม
ต้นหอมหวานเนาะ
อืม อืมอร่อย
เนี่ยลูกเนี่ยหนูอืม
รสเนาะ
มันกรอบ
มิติใหม่เลยลูกกินแบบใหม่ เป็นไงครับรสชาติโอเคไหม
อืมโอเค
โอ้ย ยุงกัดยุงกัดยุงกัดโอ้โห
ไม่ทันแล้วแม่
เออ จะทุบเลยค่ะ นี่นี่นี่ตัวนี้
มา เอามา หนูกำลังทะเลาะกับยุง
เปรี้ยวหน่อยๆหวานหน่อย เค็มหน่อย อร่อยมาก
อืม
อืม
อืม อืม
ไม่คุยอะไรกันเลยเหรอ กินกันอย่างเดียวเลยเหรอ
อร่อยอ่ะ
จะอิ่มแล้วนะ
อืม
ยายยังไม่อิ่มหรอกยายหมดกินหมด
อืม อร่อยมาก
อืม ยายไม่เคยกินผักอันนี้เลยลูก
ห่อเลยนะห่อเลย
อืม
ข้าวกับน้ำพริกอ่อง กับแคบหมูห่อ อร่อยห่อ
อันนี้คืออะไรนี้
ของเล่นแมวแต่เอามาไล่แมงวันแล้วตอนนี้ คุณแมวไม่เล่น
แมวไม่ใช้ใช่ไหม เราก็เลยเอามาไล่แมงวันซะเลย กรอบนะ เข้ากับน้ำพริกอ่องเป็นอย่างดีเลยเนาะ สมแล้วก็ให้กินอะไรนะแคบหมูกับน้ำพริกอ่องหรือแคบหมูกับน้ำพริก โอ้ ดูความสวยงามของตัว
สุดท้ายแมวกระโดดตบกล้องตบแตกปัง ที่หนูกินไม่ได้เยอะเพราะว่าหนูต้องไป เดี๋ยวทุกคนก็จะรู้เองว่านี่คืออะไร
อืมก็เตะบอล
เดี๋ยวจุก
โอเค นะเรากินยายกินสักนิด โอเค
ลมมาแล้วครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Channel นะครับสำหรับวันนี้ฝากไปแล้วครับ ฝากสำหรับเมนูน้ำพริกอ่อง
โอเค
บ๊ายบายครับ
อร่อยมาก
บาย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 